ถือโอกาสไปส่งหมอกระติ๊บวันหนึ่งแต่ปกติอะจากบ้านนะคะไปโรงพยาบาลไปยังไงนะ
ปกติจะเป็นรถไฟค่ะ รถไฟต่อรถบัส ที่นี่เหมือนกับ Public Transport เขาทำค่อนข้างดี หมายถึงว่ามันก็แบบไปถึงหมดอะ
ตรงไปโรงพยาบาลด้วยเนาะมันต้องมีอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ก็คือชื่อป้ายก็เป็นชื่อโรงพยาบาลเลย
โรงพยาบาลที่แรกอะไม่ใช่ที่นี่ นี่คือที่ที่สองใช่ไหม
ไม่ใช่ นี่คือที่ที่สามแล้วค่ะ
อ๋อที่ที่สาม
An der nächsten Ampel rechts
ใช่
ตอนที่แรกเหมือนกับติด
abbiegen.
condition ที่ไหนก็ไม่รู้จากการที่เราจะทำ Facharzt เขาไม่ให้ทำที่เดิมตลอดไปใช่ปะ
ความจริงแล้วคือเราอะสามารถเลือกได้ เราจะทำที่เดียวก็ได้ หรือเราจะทำกี่ที่ก็ได้ ประเด็นสำคัญคือเราจะต้องเก็บ logbook ของเราให้ครบ
แล้วตอนนั้นน่ะก็คือโรงพยาบาลอาจจะแบบไม่พร้อมต่อเขาจะเอาอะไรนะครูลืมไปหมดแล้ว
เพราะว่า ใช่โรงพยาบาลแรกของหนูอะหนูทำได้แป๊บเดียวเพราะว่าหนูติด Berufserlaubnis ใช่ไหมคะหนูไม่สามารถ
เออ
An der Ampel rechts abbiegen auf
ทำงานแบบ ได้ยาวไปตลอดอยู่แล้วแล้วก็ทีนี้พอสอบเสร็จอะหนูก็ได้เป็น
Tatenwegstraße.
Approbation แล้วก็โรงพยาบาลแรกที่เริ่มทำงานจริงๆที่นับเวลาจริงๆอะค่ะเขาเป็นโรงพยาบาลเล็ก ก็เป็นโรงพยาบาลประมาณแค่200เตียงก็คือเล็กแล้วก็มีแผนกไม่ครบมี Abteilung ไม่ครบ ก็เขาก็จะบอกเราเขาจะบอก condition ไว้เลยค่ะว่าสามารถนับ Weiterbildungsjahr เนี่ยได้กี่ปี ซึ่งของหนูตอนนั้น 2 ปี
An der Ampel weiter geradeaus, dann an der nächsten
ซึ่งมันไม่พอ
ซึ่งมันไม่พอ
links abbiegen.
มันก็เลยเป็นเหตุว่าเราก็ต้องหาใหม่แล้วก็เลยมาได้ที่เนี่ยซึ่งเป็นที่ที่สาม
ใช่ค่ะ แล้วก็เลยมาได้ที่นี่ใช่ ค่ะเป็นที่ที่
An der Ampel links abbiegen.
3 เราก็คุยกับเขาเรียกอะไรอะ Chefarzt หัวหน้าภาคอะค่ะ ว่าเออเราขาดตรงนี้นะ logbook ของเรากำลังขาดอะไรอยู่คุณสามารถเติมให้เราได้ไหมส่วนนี้คุณเติมไม่ได้คุณจะช่วยเรายังไงเขาก็บอกหนูเลยว่าเอ้ยโรงพยาบาลเขาไม่มีแผนก ENT นะหูคอจมูกเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาสามารถส่งเราไปโรงพยาบาลคู่สัญญาได้ประมาณนี้ก็2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนเป็น rotation
แต่ว่าโรงพยาบาลที่ปัจจุบันทำงานอยู่อะค่ะยังอยู่ในเขตฮัมบวร์กไหม
อยู่ในเขตฮัมบวร์กค่ะบ้านเนี่ยอยู่ในตัวเมืองฮัมบวร์กเลยแต่ว่าโรงพยาบาลอะต้องออกไปแบบชานเมืองนิดนึง
เราทำความเข้าใจพร้อมกับทุกๆคนเลยนะคะเพราะว่าเราไม่เข้าใจเหมือนกันคือในการเป็นทำงานตรงเนี้ยต้องมีวันที่เรียกว่าวันทำงานปกติกับวันเนี้ยที่เป็นวันขึ้นเวรพิเศษถ้าเป็นวันทำงานปกติเนี่ยเราเวลางานจะเหมือน
ค่ะ
ชาวโลกไหมหมายถึงว่าเหมือนปกติไหมหรือมันก็ต้องเป็น
ค่อนข้างเหมือนก็คือจะเป็นวันเวลาราชการอะค่ะเวลาราชการก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์
turn อืม
In ungefähr 4 Kilometer rechts abbiegen auf Kieler Straße.
แต่ว่าแต่ละ บริษัทก็จะเข้างานต่างกันใช่ไหมคะ ของหนูด้วยความที่เป็นAnästhesie เนี่ยเขาจะเข้างานเช้ากว่าหนูจะเข้างาน7:20
นี่คือในวันธรรมดาหมายถึงว่าวันทำการเนาะ
7:20 นี่คือในวันธรรมดา วันทำการค่ะ7:20หนูจะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลละเพราะว่า7:25ของหนูจะมีประชุมทุกเช้าเป๊ะมากเลยนะเวลาเขาจะเป๊ะมากแบบว่า7:25ทุกคนจะต้องพร้อมกันที่แบบลานประชุม
แล้วทุกคนเนี่ยใครมาประชุมกันเหรอ
ทุกคนในแผนกก็จะมีหัวหน้าภาครองหัวหน้าภาคแล้วก็คนที่ขึ้นเวรวันนั้นทุกคน
แล้วนางพยาบาลอะไรต้องมาไหมหรือไม่ต้อง
อาจจะส่งตัวแทนมาเพราะว่าเหมือนพยาบาลนี่ขึ้นงานเช้ากว่าหนูอีกนะคะพยาบาลเขาจะมา6 โมงเพราะว่าเขาต้องมาเตรียมของให้คุณหมอก่อนเขาก็จะมาเช้ากว่าอีกแล้วเขาก็ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนแล้วเขาก็จะมาบอกว่าเอ้ยวันนี้เขามีคนกี่คนพร้อมไหมขาดอะไรบ้างแล้ว หัวหน้าภาคก็จะแบบมีหน้าที่จัดแจงว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องแก้ปัญหาอะไรยังไงเหมือนทุกเช้าของหนูก็จะประชุมว่าวันนี้ใครที่คิดว่าน่าจะมีปัญหาหมายถึงว่าเราจะสามารถคำนวณได้อยู่แล้วค่ะอย่างเช่นคนไข้คนนี้อาจจะมีจะต้องเข้า ICU หลังผ่าตัดนะเพราะว่าผ่าตัดนานอายุเยอะหรือว่าอาจจะมีภาวะใส่ท่อช่วยหายใจยากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าเราจะต้องเตรียมพร้อมตลอด
ประเมินเคสประเมินเคส
ประเมินเคสใช่ใช่ใช่ก็คือจะต้องวางแผนเพื่อไม่ให้มีปัญหาค่ะ
ครูน่ะชอบเยอรมันอยู่อย่างหนึ่งนะจะครึ่งก็ไม่ครึ่ง
ใช่
25แล้ว25 จริงด้วย
25 เพราะว่าเข้างาน7:20ใช่ไหมคะให้เวลาเปลี่ยนผ้า5นาที
โอ้
7:25ต้องถึงละหมายถึงว่าต้องถึงตรงที่ประชุมละแล้วทุกคนจะต้องเปลี่ยนผ้ามาแล้วจะไม่มีการแบบว่าเอ้ยอยู่ยังอยู่ชุดข้างนอกอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่าเราจะประชุมกันในห้องผ่าตัด
เออ
ไม่เคยได้ยินคำว่าเปลี่ยนผ้ามานานแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้า
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดใช่
เปลี่ยนชุด
อ่า
เป็นภาษาใต้ไหมอันนี้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันหนูพูดอย่างเงี้ย
ทุกคนมันเป็นภาษาใต้เปล่า
<laughs> ไม่รู้
<laughs> ต้องถามผู้ชมทางบ้าน อ่ะแล้วพอประชุมเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกันไป
ทุกคนจะแยกย้ายใช่ค่ะทุกคนจะมีห้องผ่าตัดเป็นของตัวเองหนึ่งห้องโรงพยาบาลหนูมีห้องผ่าตัดทั้งหมด6ห้องค่ะทุกวันเราก็จะประจำอยู่ตรงนั้นเราจะต้องรู้จักคนไข้ของเราทั้งวันผ่าคนที่หนึ่งเราก็แบบพี่พยาบาลก็จะเตรียมไว้ให้แล้วพาคนไข้เข้ามาเตรียมยาติดพวก vital sign อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบดูแล้วก็ต้องคุยกับคนไข้ที่นี่ที่สำคัญเลยเขาจะเรียกว่าทีม time out ค่ะสำคัญมาก
มันคืออะไรทีม Time Out
ก็คือเป็นการเช็คคนไข้ก็คือต้องเช็คก็ถามชื่อวันเกิดคนไข้จะผ่าอะไรผ่าข้างไหนกากบาทหรือยัง Markierung มาหรือยังแล้วก็แบบมีอะไรที่เราจะต้องแบบเขาเรียกอะไร concern บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่ว่าอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นในวันทำการที่กระติบบอกมันมีบ้างไหมวันที่ไม่มีผ่าเลยไม่มีเคส
ไม่มีตารางผ่าตัดนี่ยาวไปเป็นแบบ2 3 4เดือนเลยค่ะ
อ๋อเพราะว่าเขาก็ต้องนัดก่อนอะไรอย่างงี้
ใช่เพราะเขาต้องนัดก่อนเพราะว่าการที่เราผ่าทุกวันอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นคนไข้เรียกว่าคนไข้ elective ก็คือไม่ได้ด่วนเป็นคนไข้ที่นัดมาผ่าล่วงหน้า
อ๋อไม่ได้เคสเร่งร้อน
ไม่ได้ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนจะมีการ plan มาตั้งแต่แบบเป็นหลายๆเดือนแล้ว
อืมแต่ว่าในขณะที่ห้องผ่าตัดทั้ง6หรือว่าเราซึ่งไปทำงานในวันปกติเนี่ยค่ะก็ทำงานของเราไปอะมันก็ต้องมีเคสฉุกเฉินเข้ามาด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วใครไปดูแลหมายถึงคุณหมอคนไหนล่ะคะหรือมันมีเวร
ก็คือ ใช่ คือแต่ละต้องบอกก่อนว่าแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยระบบไม่เหมือนกันเลยเหมือนของโรงพยาบาลหนูเนี่ยสมมุติว่าถ้าวันนี้คือสมมติมีห้องผ่าตัด6ห้องใช่ไหมคะแต่ว่าเราจะไม่ได้เปิดทั้ง6ห้องแต่ว่าเราจะต้องเปิดก็คือ N บวก1อย่างเช่นวันนี้เปิด4ห้องจะต้องมีหมอ5คนเสมอ
เพื่อเคสฉุกเฉินนั้น
เพื่อเคสฉุกเฉินใช่เพราะว่าโรงพยาบาลหนูเนี่ย
In einem Kilometer rechts abbiegen auf
มีผ่าคลอดฉุกเฉินตลอดแล้วก็
Kieler Straße.
ที่จะด่วนจริงๆก็คือเนี่ยค่ะจะเป็นผ่าคลอดบางทีก็มาเป็นแบบ emergency เลยอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นจะต้องมีหนึ่งคนที่ว่างเสมอใช่
ระหว่างส่งคุณหมอก็ไว้ดูยีราฟไปด้วย
ครับ
อ๋ออย่างนี้เหรอคะอันนี้ผ่านสวนสัตว์สวนสัตว์ฮัมบวร์ก
อามีหน้ามียีราฟ
อ่า
<chuckles> ทำไมยีราฟมาอยู่ตรงนี้
ใช่ มีหมีขั้วโลกด้วยนะ
อ๋อ
น้องเพิ่งเกิด
หมายถึงตัวจริงใช่ไหม
หมายถึงตัวจริง
ตัวจริงตัวจริงใช่ค่ะ
A few moments later.
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นห้องที่ไม่ใช่บวกหนึ่งเนาะเราก็จะค่อนข้างรู้เวลาในระดับหนึ่งว่าเริ่มเคสที่1แล้วก็นัดเคสต่อไปแน่นอนมันก็มีบวกลบตามความยากง่ายหรือสิ่งที่เราไม่รู้
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็มีพักกลางวัน
มีพักกลางวัน
ไม่เข้าห้องน้ำแล้วเนาะตอนสมัยมาใหม่ๆอะแอบไปพักกลางวันในห้องน้ำตอนนี้มีเพื่อนแล้วเนาะ
อ๋อ อ๋อ
<chuckles>
มีแล้วมีแล้วเออ
มันก็แบบเป็นเรื่องของการปรับตัวแต่เราก็ได้คุณหมอก็ได้พักกลางวันเหมือนกัน
ใช่ นี่ลืมไปแล้วนะเนี่ย
อ๋อลืมไปแล้วว่าเราเคยมีชีวิตช่วงนั้น <laughs>
<laughs> เขินเนี่ย
ชีวิตช่วงนี้
ชีวิตช่วย
ถ้าใครไม่เข้าใจให้ย้อนไปดู
คลิปที่เขาเปิดเผยความจริงว่ามาใหม่ๆเครียดมากขี้เกียจพูด
โอ้
ไปพักเบรกในห้องน้ำก็ได้ <laughs>
ใช่เพราะว่าไม่อยากพูดกับใครเลย
ตอนนี้มันก็หาย
ตอนใช่ตอนนี้หายแล้วตอนนี้เล่นเล่น กับพี่พยาบาล
An der Ampel weiter gerade an der
ทุกคนเห็น
อืม
nächsten rechts ab.
ไหมทุกอย่างจะถูกเยียวยาได้ประสบการณ์จะพาเราไปเองเราจะไม่ต้องแอบหนีกับภาษาเยอรมันตลอดไป
เออ เหรอ เราแค่ต้องอดทนค่ะ
<chuckles> ใช่
เออ
พอเสร็จถ้าเป็นวันธรรมดาก็คือ เลิกงาน
Rechts abbiegen auf
เราก็คือกลับบ้านจบเสร็จปกติ
Kieler Straße.
ใช่ใช่ค่ะหนูก็เวลาเลิกงานจริงๆหนูก็จะคือ3:50 นทำงาน8 ชั่วโมงพัก30 นาทีไงคะ
อาก็เพราะเราเข้า 7:20
อ่าใช่ ใช่แต่ว่าเลิกตรงเวลาไหมก็แล้วแต่วันแล้วแต่ดวงแล้วแต่ความยุ่งของวันนั้นอะไรอย่างนี้
ถ้ามันยุ่งๆ เราก็ต้องขอแบบ
An der nächsten Ampel links abbiegen.
ต้องอยู่ต่อต้องทำต่อไป
ต้องอยู่ต่อใช่ใช่ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยค่ะทุกๆครั้งที่เราอยู่ต่ออะมันถูกคิดเป็นเหมือนการล่วงเวลาไหม
ถูกคิดเป็นเวลาใช่ถูกคิดเป็นล่วงเวลาเสมอ
อุ๊ยไม่น่ากลับไทยทีละเยอะๆ แล้วกลับไทยได้
Auf den zwei linken Spuren bleiben.
บ่อยๆเอาตรงเนี้ยมาใช้ใช่ไหมหรือว่าเขาจ่ายเงิน
ก็ได้ด้วยก็แล้วแต่เราเลยค่ะส่วนใหญ่คือมันยังไม่ทันแบบหนูเรียกว่าอะไรยังไม่ทันจะบอกเขาว่าขอว่างนะอะไรเงี้ยเขาจะตัดไปเป็นเงินก่อนแต่ว่าหนูอะจะมีวัน
Zwei linken Spuren verwenden, um auf
อื่นๆที่ว่างเพราะว่าอย่างเช่นวันนี้หนูอยู่เวรวันเสาร์ใช่ไหมคะความจริงพรุ่งนี้หนูต้องหยุดแต่พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์หนูก็เลยจะได้หยุดเพิ่มอีกหนึ่งวัน
die A7 zu fahren.
อืม
อืม
อันเนี้ยคือ Sequence ของการทำงานในวันปกติแต่วันนี้ที่เราไปส่งกระติ๊บวันนี้คืออยู่เวร
ใช่ค่ะ วันนี้คืออยู่เวร
อยู่เวรคือการไปในช่วงเวลาพิเศษ
คำว่าอยู่เวรก็คืออยู่นอกเวลาราชการค่ะอืมใช่
อืม แล้วมันต้องเยอะไหมเดือนหนึ่ง
ของหนูเดือนละประมาณ8เวรค่ะก็ค่อนข้างเยอะนะ <chuckles>
แล้วปกติถ้าเป็นหมอที่เขาแบบเป็นหมอที่นี่แล้วก็แบบหมอผู้ใหญ่หรือว่าที่ทำงานปกติแล้วอะค่ะ
ก็อยู่ประมาณ4-6เวรค่ะ
อาแล้วเราก็อยู่ประมาณ8เวร
ใช
แล้วทำไมเราถึงต้องอยู่ประมาณ8เวร
่ อาจจะเพราะ1หนูทำเขาเรียกว่า full size ก็คือทำ100% 2คือเป็นคนข้างที่ flexible ค่อนข้างมากกว่าคนอื่น
ก็คือเราก็รับให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ๆได้ก็คือสมมติว่าความจริงเขาจัดตารางเวรมาค่อนข้างแฟร์อยู่แล้วค่ะแต่อย่างเช่นสมมติว่ามันไม่ลงตัวจริงๆอย่างเช่นมีคนนี้ไป vacation คนนั้นไม่สบายหรือว่าบางทีจัดเวรมาแล้วคนนั้นแบบว่าเฮ้ยลูกป่วยหรือเขาป่วยอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็จะมาถามว่าคุณอยู่แทนได้ไหม
ซึ่งพอเรานะ1ทั้งอายุน้อยแล้ว
หนึ่งอายุน้อยไม่มีครอบครัวไม่มีลูก
อาเพื่อนร่วมงานจะคิดว่าเราน่าจะโอเค
น่าจะว่างที่สุดหมายถึงว่าน่าจะมีโอกาสในการช่วยได้มากที่สุด
เอ่อ
เออประมาณนั้น
แต่ 8 เวรก็รับได้
8มันก็รับได้ค่ะเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่ก็ได้อะหมายถึงว่าหนูรู้สึกว่าอยู่บ้านก็ไม่รู้ทำอะไรอยู่แล้ว
อ๋อเพราะว่าเราอยู่ไกลไกลหมายถึงว่าเรามาอยู่ต่างประเทศเนาะ
ใช
เราก็อยู่ on your own อะไรแบบเนี้ย
่ ใช่เหมือนคริสต์มาสอย่างเงี้ยเขาก็จะมาถามหนูเลย you เป็นคาทอลิกหรือเปล่าหนูว่าไม่ได้เป็นแล้วก็ถามว่าแบบทำงานคริสต์มาสได้ไหมหนูก็ว่าทำได้แล้วก็
ได้เงินด้วยนะได้เงินเยอะไหม
ได้เงินได้ค่ะได้เท่าครึ่ง1.5เท่า
อาเพราะว่ามันเป็นวันที่เป็นวันหยุดเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เราไม่ได้ฉลองอยู่แล้วบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะกลับสงกรานต์
อืม ใช่หนูก็บอกเขาว่าโอเคเลยคริสต์มาสแบบว่าโอเคเดี๋ยวอยู่ให้นะแต่ว่าแบบตอนที่ขอลาเนี่ยก็ขอได้ไหมอะไรอย่างงี้ก็จะแบบต่อรองเขาไป
เนี่ยเดี๋ยวหมอกระติ๊บก็กลับไปสงกรานต์แล้ว <chuckles> ใช่สะสมมาจากคริสต์มาสมาใช้สงกรานต์แทน
ใช่ ใช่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 ค่ะ
ทีนี้ในวันที่อยู่เวรมัน routine มันก็เหมือนวันปกติไหมคะหรือว่าไม่เหมือนแล้ว
Routine ไม่เหมือนแล้วค่ะ เพราะว่าอย่างเช่นวันเสาร์อาทิตย์หรือนอกเวลาอย่างเงี้ยเราจะต้องคนมันน้อยใช่ไหมคะทั้งโรงพยาบาลอะมีหมอดมยา2คนของหนูนะนอกเวลาราชการมีหมอดมยา2คน1คนจะต้องอยู่โรงพยาบาลตลอดเวลาสำหรับเคสฉุกเฉินอย่างเช่นผ่าข้อฉุกเฉินอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบคนที่รอไม่ได้2คือเคสที่จำเป็นต้องผ่าวันนี้แต่ว่ายังไม่ได้ต้องผ่าวินาทีนี้นาทีนี้แบบอาจจะรอได้สักชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็จะโทรตามหมออีกคนนึงเพราะว่าเขาสามารถกลับบ้านได้หนูก็โทรตามอีกคนนึงบอกว่าอีก1ชั่วโมงจะมีเคสนี้นะคะแบบว่าเออแบบให้ช่วยมาโรงพยาบาลหน่อย
ก็เรียกว่าคือหมออยู่เวร2คนแต่1คนต้องอยู่ประจำที่โรงพยาบาลแต่อีกคนหนึ่งเป็นเหมือนอยู่เวร standby
ใช่ อยู่เป็น standby ใช่ค่ะ
รออยู่บ้านไปก่อน
ใช่มีเคสก็มาไม่มีเคสก็ไม่ต้องมาค่ะ Hintergrund
ซึ่งกระติ๊บก็บอกไปสิว่าทุกครั้งที่กระติ๊บเป็นเวรที่แบบรอเรียกเนี่ยเคยไม่โดนเรียกไหม
ไม่เคยเลย <chuckles> โดนเรียกตลอดเลยเรา
โดนเรียกตลอดเลย
มีคนเคยแบบไม่โดนเรียกไหม
มีค่ะคนอื่นหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม มันจะมีอยู่แค่ประมาณ 2คนจากประมาณ10คนอะค่ะจะมีอยู่2คนที่จะโดนเรียกตลอดเวลาหนูก็
คือหนึ่งในนั้นก็คือกระติบไปแล้ว
หนึ่งในนั้นคือหนูเองหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
ซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่ได้แกล้งนะเพราะว่าถูกไหมมันก็ไม่รู้จะวันของใครเป็นของใครอ่ะแต่ถ้ามันมีเคสเขาซื้อไก่
ใช่มันไม่รู้อยู่แล้วแต่หนูก็แค่
KFC มากินหรือเปล่า
เมื่อโอ้สงสัยใช่
<laughs> วันนั้น มีใครซื้อไก่ KFC มา
เหมือนล่าสุดหนูอยู่เวร on call เนี่ยค่ะวันก่อนหน้าก็ไม่มีใครมาเขาก็กลับบ้านกันหมดหนูโดนเรียกตอน5 ทุ่มอยู่จนถึงตี 5อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งถ้าอย่างเนี้ยเราถูกเรียกดึกๆดื่นๆเราก็ต้องไปเนาะ
ก็ต้องไปค่ะต้องไป
เขามีเวลาให้เราใช่ไหมคะว่า
เขาจะรู้ว่าเราต้องการเท่าไหร่เราจะต้องบอกเขาไว้ล่วงหน้า
อ๋อว่าเราจะถึงภายในกี่
ใช่หนึ่งใช่บางคนใช่เหมือนอาจารย์หนูบางคนก็อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลใช่ไหมคะเขาก็จะบอกว่า8นาทีนะ8นาทีเขาถึงโรงพยาบาลหนูก็จะบอกว่าหนูต้องการ1ชั่วโมงนะคะอะไรอย่างเงี้ย
นาทีกี่ชั่วโมง โอ้โห เพราะฉันอยู่ในเมือง
เพราะฉันอยู่ในเมืองใช่ค่ะแต่ว่าอาจารย์หัวหน้าภาคของหนูอะเขาอยู่ห่างไป8นาทีใช่ไหมคะเขาก็จะบอกหนูเสมอว่าถ้าหนูตามใครไม่ได้หรือว่าแบบต้องการคนตอนนี้เดี๋ยวนี้ให้โทรหาเขาได้ตลอดทำมาแล้วหนูก็เกรงใจเขาเหมือนกันแบบตอนดึกๆ5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันเป็นเคสเด็กอะค่ะแบบเด็กตัวเล็กแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูยัง handle ไม่ได้หนูยังไม่ค่อยมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยหนูก็โทรตามเขาเลยอืม
แต่อาจารย์หมอเนี่ยก็ดูแลเราด้วยในส่วนของการทำ
อาจารย์หมอ
Weiterbildung ของเราถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ๆหนูว่าเขาดูแลค่อนข้างดีนะคะเหมือนของหนูอะเขาก็จะบอกว่าโอเค you ไม่รู้ใช่ไหมอางั้นสอน1 2 3 4 5แต่ว่า you ไปอ่านมานะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เอาจริงๆอะถ้า character ของเยอรมันนะคะตั้งแต่เด็กแล้วไม่ใช่แค่เราที่เป็นนักเรียนที่มาฝึกคือถ้าคุณเห็นพ่อแม่เลี้ยงเด็กเขาก็ไม่ดุอยู่แล้วเนาะ
เขาไม่ดุใช่ค่ะ
มันก็เลยเป็น nature ของชาติว่าเขาไม่ดุ
ใช่หนูชอบมากใช่
<laughs>
หนูอะมีคนไข้เด็กค่อนข้างเยอะแล้วหนูแบบเวลาดูพ่อแม่คุยกับเด็กอะที่เป็นเยอรมันแท้ๆนะหนูรู้สึกว่าเขาสอนดีเขาสอนให้เด็กแบบคิดแล้วก็แบบให้มีเหตุผลให้เห็นใจคนอื่น
แล้วค่อยๆพูด
เราค่อยๆพูด
แล้วพูดเหมือนเด็กเป็นผู้ใหญ่เลยเนาะ
ใช่ๆจนบางทีหนูก็แบบว่าโอ้โฮนี่สอนขนาดนี้เลยเหรอหมายถึงว่าเฮ้ยเด็กมันจะเข้าใจเหรออะไรอย่างเงี้ย
อะ
มันเป็นการปลูกฝังไง
เป็นการปลูกฝังค่อนข้างดีค่ะหนูว่าอืม
แต่อันเนี้ยนอกเรื่องจากคุณหมอหน่อยถ้าพูดในแง่เนี้ย มันเป็นอะไรที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เราคิดนะเพราะว่าคนน่ะจะคิดว่าคนเยอรมันน่ะดุคือหน้าตาหรือว่า character ข้างนอกเขาดูดุ
คาแรก ใช่คือหนูว่าเขาเป็นคนตรงแบบว่าพูดตรงๆแล้วก็เหมือนที่นี่แบบถ้ามีหมายถึงว่าถ้า you คิดอะไรให้พูดออกมาประมาณว่าจะดีหรือไม่ดีคือเราจะได้เข้าใจตรงกันถ้าดีเราจะได้เปิดใจว่าอ๋อมันดีแบบนี้งั้นเราควรจะปรับเข้าแบบนี้ไหมถ้าไม่ดีแล้วงั้น you เข้าใจใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เรามืดนะตอนนี้เราออกจากอุโมงค์มาแล้ว <laughs> เรากำลังเดินทางใช่แต่ว่าครูก็เลยมองว่าคนเยอรมันไม่ดุแต่แน่นอนว่ามันมีคนเยอรมันที่อาจจะ
ใช่
moody ขี้โมโหขี้หงุดหงิดอันนี้เป็นธรรมชาติ
หนูว่าตามธรรมชาติคนไทยก็มีค่ะอืม
เออแล้วแต่มนุษย์เออ แล้วถ้าว่าอย่างวันอยู่เวรเราก็จะไม่ได้มีนัดผ่าหรืออะไรที่ต้องผ่าเราก็คือไป standby ไว้เฉย
เราก็ไป standby ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูเป็นดมยาคนเดียวแล้วก็ถ้าเกิดมีเคสอย่างเช่นปกติที่เนี่ยถ้าเกิดจะคลอดเขาจะมีใส่สายเขาเรียกว่าเป็น pain catheter ค่ะใส่ข้างหลังเพื่อให้คนไข้อะ ปวดท้องคลอดน้อยลง เจ็บท้องคลอดน้อยลง เพราะฉะนั้นคนนี้จะต้องอยู่ตลอด เพราะว่าคนไข้คลอดเข้ามาตลอดเวลาไงคะ เราไม่สามารถแบบกำหนดเขาได้ว่าแบบเขาจะแบบเจ็บท้องคลอดตอนไหน จะคลอดตอนไหน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ตลอดเวลา
แล้วมันมีไหมว่าวันที่เราอยู่เวรพิเศษแบบเนี้ยแล้วเราไม่ต้องมีเคสอะไรมากมายได้นั่งพักๆชิลๆบ้าง
มันก็มีซึ่งก็ไม่เกิดกับหนู <chuckles> ซึ่งไม่เคยเกิดกับหนู
อ้าวโธ่น่าสงสารตลอด
มัน
แล้วแต่ถ้าเป็นกลางคืนถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าอยู่เวรนอกเวลาเป็นกลางคืนไม่มีเคสพักงีบพักหลับ
นอนได้หลับได้ค่ะ
พักผ่อน อ๋อแล้วเขาก็แค่มาเรียกเนาะ
เขาก็จะโทรตาม จะมีโทรศัพท์ของโรงพยาบาลที่นี่จะไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ส่วนตัวค่ะ
เวลาที่เราอยู่ในโรงพยาบาล
เวลาที่อยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ออกมาไม่ได้นะ ถ้าออกนอกเขตโรงพยาบาลโทรศัพท์โทรไม่ติดแล้ว
อย่างหมอดมยาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เรามาเจาะเราก็อยากรู้มากขึ้นแล้วว่าในส่วนของการที่เราอุตส่าห์ฝ่าข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรียนถึงที่เนี่ยค่ะ ในเชิงของเครื่องมืออุปกรณ์ตัวยาเราได้ใช้อะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างไหมหรือจริงๆมันก็เหมือนกัน
หนูว่าคือหนูอะไม่ได้เรียนที่เมืองไทยเนาะแต่เท่าที่เห็นแล้วก็เท่าที่คุยกับเพื่อนค่อนข้างต่างกันคือหมายถึงว่าความจริงมันก็เป็น standard อยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าก็อาจจะมีตัวยาบางตัวที่ใช้ไม่เหมือนกันเช่นพวกยาแก้ปวดพวกโอปิออยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบางตัวที่ใช้ไม่เหมือนกัน
สมมติว่าต่อให้เรามีประสบการณ์จากที่ไทยมาแล้วเราก็จะต้องมาแบบเหมือนกับมาดูมาเรียนรู้ว่าเขาใช้อะไรกันยังไงวิธี
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
เคยเห็นแบบหมายถึงว่าอาจจะเป็นทั้งในส่วนของเราที่เป็นหมอดมยาเนาะกับหมออื่นๆที่เพราะว่าคุณต้องทำงานร่วมกับหมอผ่าตัดหมอหลายๆแขนงอยู่แล้วหรือว่าแม้แต่กระทั่งนางพยาบาลการดูแลผู้ป่วยคนไข้มี feel ที่เอาแค่โรงพยาบาลเราเนาะเพราะว่าแต่ละโรงพยาบาลอาจจะไม่เหมือนกันซะ100%มันมีอะไรที่รู้สึกอุ๊ยแตกต่างเราไม่เคยทำมาแบบนี้แต่เขาทำแบบนี้ไหม
โห
โอ้
สิ่งหนึ่งเลยนะที่หนูประทับใจเมืองไทยที่สุดเลยนะคือมีคนช่วยย้ายคนไข้ที่เมืองไทย
อ๋อจะมีเจ้าหน้าที่สำหรับย้ายคนไข้
มีเจ้าหน้าที่สำหรับย้ายคนไข้แล้วก็สำหรับเข็นเปลแบบว่าเข็นคนไข้ไปส่งระหว่างตึกอย่างเงี้ยค่ะที่นี่ไม่มี
แล้วใครเข็น
หนูเอง
หมอเข็น
หมอเข็นหมอกับพยาบาลช่วยกันเข็น
แล้วนางพยาบาลอ๋อช่วยกันเข็น
ซึ่งหนูแบบประทับใจเมืองไทยมากเลยว่าทำไมที่นี่ไม่มีคือมันแบบเราดูคนไข้ใช่ไหมพยาบาลก็เตรียมงานหมายถึงว่าทุกคนมีงานของตัวเองอะแต่ว่าเราอะจะต้องเป็นคนเข็นเปลไปส่งคนไข้แล้วก็หมอผ่าตัดอะค่ะจะต้องมาช่วยย้ายคนไข้เป็นกฎคือมันจะมีเตียงแบบเตียงห้องผ่าตัดกับเตียงปกติของคนไข้ใช่ไหมคะซึ่งแบบเตียงห้องผ่าตัดมันจะ sterile มันจะต้องแบบเปลี่ยนเตียงเสมอ
ซึ่งอันเนี้ยขอถามว่าอันเนี้ยเป็นโรงพยาบาลที่3เข็นเองมาตั้งแต่โรงพยาบาลแรก
เข็นเองตั้งแต่โรงพยาบาลแรกไม่มีพี่เวรเปลไม่มีตำแหน่งนั้น
ไม่มีตำแหน่งนั้น เออไม่มีพี่เวรเปรเออใช่พี่เวรไป
หนู แบบไม่มีตำแหน่งนั้นทีแรกก็คิดว่าอ๋อสงสัยเป็นโรงพยาบาลนี้มั้งแต่ว่าหนูก็ไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนที่มันเอกชนจริงๆอะค่ะ
มันก็ยังไม่มีพี่ <chuckles> มันก็ยังไม่มีพี่เวรเปร
ก็ไม่มีค่ะเป็นหน้าที่ของคุณหมอใช่ค่ะแล้วก็ที่นี่ส่วนใหญ่ที่เขาเน้นมากๆอาจจะเป็นเรื่องของการ documentation
เหรอมันต้องจดเยอะเหรอ
ต้องใช่ต้องเขียนค่อนข้างเยอะต้องบันทึกค่ะเขาบอกว่าต่อให้คุณทำแต่คุณไม่ได้เขียนอะเท่ากับคุณไม่ได้ทำ
บันทึก ก็คือทำอะไรกับคนไข้ให้จดให้หมด
ใช่ๆอย่างเช่นแบบไปดูคนไข้มาแล้วนะสมมติว่าถ้าเขาแบบ notify อ๋อคนไข้ ปวดหัวอย่างเงี้ยค่ะ ของหนูจะมีแบบเขาเรียกว่าภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการใส่สาย pain catheter อะค่ะ
อืม
คนไข้อาจจะปวดหัวได้ เขาจะแบบ notify ว่าเอ้ยคนไข้ปวดหัวนะ ช่วยมาดูหน่อยว่าเป็นจากเราหรือเปล่า หรือว่าเอ้ยแค่ปวดหัวธรรมดาทั่วไป สมมติว่าถ้าหนูขึ้นไปดูเฉยๆ หนูไม่ได้เขียนอะไรลงไปในแบบชาร์ตหรือว่าในคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย
เท่ากับไม่ได้ดูนะ
เท่ากับไม่ได้ดูทั้งที่แบบทุกคนก็เห็นว่าเราอยู่นะ คนไข้ก็เห็นว่าเราแบบมาคุยกับเขานะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่นี่ค่อนข้างจะแบบให้ความสำคัญกับเอกสารนะคะ สมมติว่าถ้าเคสที่เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะมันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเคสที่จะมีปัญหาขึ้นมา หรือว่าจะต้องแบบขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายอาจจะเป็นปัญหา เขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการให้เขียนทุกเคสตั้งแต่แรก
แบบเนี้ยแสดงว่าการเขียนตรงเนี้ยนอกจากจะเป็นเพื่อประโยชน์ในการรักษาคนไข้แล้วก็คือปกป้องการทำงานของเราเองแหละ
ใช่ใช่ใช่
ว่าเกิดอะไรขึ้นเรามีหลักฐานเรายืนยันได้
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ที่นี่เหมือนกับก็ให้ protect ตัวเองด้วยระดับหนึ่ง เขาก็จะสอนเลยว่าให้เขียนยังไงอะไรที่ต้องเขียนอะไรอย่างเงี้ย
และ แต่ทุกอย่างต้องเป็นเยอรมันเนาะ
ทุกอย่างเป็นในเยอรมันค่ะใช่
แล้วชินยังเราชินยังตอนนี้ชินแล้วเนาะ
ก็ชินหมายถึงว่ามันก็ต้องได้แล้วอะค่ะ ถ้าไม่ได้ก็ถาม
อย่างขั้นตอนตรงที่ต้องเขียนอะไรแบบเนี้ยค่ะในฐานะถ้าย้อนกลับไปแบบปีแรกๆอะเป็นด่านที่น่าเบื่อสำหรับเราเลยไหมในฐานะหมอต่างชาติ
สำหรับหนูไม่ได้น่าเบื่อนะน่ากลัว
น่ากลัว
เพราะว่าแบบ
ก็เขียนผิดเหรอ
ใช่กลัวเขียนไม่ได้เขียนไม่ออกไม่รู้จะเขียนยังไง
แล้วตอนแรกๆที่เรายังแบบไม่มั่นใจเลยอะมันมีคนช่วยเราตรวจไหมให้ใครดูได้ไหมหรือเราก็ต้องฝ่าฟันไป
หนูจะดูของเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์ว่าเขาเขียนอะไรกันยังไงจะดูของหลายๆคนบางคนก็เขียนอันนี้บางคนเขาไม่เขียนอันนี้หนูชอบอันไหนหนูก็เอามาผสมเป็นภาษาของตัวเองแต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยๆอ่ะหนูก็ดูแล้วบางทีหนูก็ไปอ่านของคนเยอรมันนะคะ
อืม
เขาก็ไม่ได้เขียนถูก100%หรอก
ในส่วนของศัพท์สำนวน
ในส่วนของใช่ของสำนวนบางทีพิมพ์ผิดคำพิมพ์ผิดอ่ะเขาก็ไม่แก้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเข้าใจหนูก็เลยแบบอ๋อก็ได้
ก็คือมันเป็นแบบ Mention failure เนาะอันเนี้ยเกิดขึ้นได้ไม่เกี่ยวกับเราเป็นเจ้าของภาษาหรือไม่เป็นเจ้าของภาษาใดๆทั้งสิ้น
ก็เหมือนภาษาไทยถ้าเป็นภาษาไทยเราก็จะไม่คิดเลยเราก็จะเขียนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่ได้คิดว่าใช่เราจะไม่ได้คิดว่ามันถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ไหมหรือว่าเขียนแบบถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคนเยอรมันเขาก็เขียนไปเลยเขาก็พิมพ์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 ไปเลยแบบเขาก็พิมพ์เร็วมากนี่จะถึงแล้วเห็น
เออบางทีก็ตกหล่นเนาะ
KFC ไหมคะ
อ๋อ
โรงพยาบาลอยู่ตรงข้าม KFC
แตนแตนแตน
ไม่ได้ค่ะห้ามกิน KFC
อ๋อไม่ได้
ห้ามซื้อมาฝากไม่ใช่หรอ
ห้ามเอา KFC เข้าโรงพยาบาลค่ะ
เออ
ห้ามสั่ง KFC ห้ามกิน KFC ห้ามเอา KFC มาฝาก
อันนี้เขาแก้เคล็ดหรือเปล่าเขาเอา KFC มาตั้งหน้าโรงพยาบาลเลย <laughs> อานี่เรามาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ
อันนี้เขาแก้เคล็ด ใช่ ใช่ห้าม ใช่ อันนี้โรงพยาบาลนะคะ
นี่เราก็เข้ามาแล้ว
นี่น่าจะจอดได้นะพี่
ส่งหมอกระติบ
เรามาส่งเรียบร้อยแล้วคุณ
ใช่
ถึงโรงพยาบาลแล้วใช่
หมอจะไปปฏิบัติหน้าที่
คลิป
ได้ค่ะ
ขอให้ปลอดโปร่งนะวันนี้
ได้ ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกัน
ไปเจอ
1 hour later. 2 hours later. 3 hours later.
Tomorrow.
เชิญขึ้นรถมา
ขึ้นขึ้นขึ้น
หมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เฮ้ย
เป็นไงบ้าง 24 ชั่วโมงผ่านไปแล้วค่ะ
เหนื่อย
เดี๋ยวไปหาที่นั่งดีๆ เราค่อยเล่าให้ฟังกันไหมดีไหมค่อย้ไปอัปเดตกัน
สักทีได
ตอนนี้มีครูพีโผล่มาด้วยนะครับใน
ได้เลยค่ะ ได้สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ตำนาน
เหนื่อยไหมหมอ
ะ
ให้เราไปหาอะไรกินกันเนาะ
ได้เลยไปกัน
ดีกว่า
สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราไปรับหมอมาจากโรงพยาบาลแล้ว เหนื่อยไหม
ค่ะ เหนื่อยน้อยกว่าทุกวันยุ่งแค่ตอนกลางวันค่ะแล้วก็ตอนกลางคืนไม่ยุ่งมากมีแค่รับโทรศัพท์นิดๆหน่อย
อย่างเงี้ยเวลาที่เราไม่ยุ่งมากเราก็ได้นอนพักได้เพราะฉะนั้น1วันในการไปเข้าเวรเนี่ย1
ๆใช่
turn ก็คือมันคือกี่ชั่วโมงคะตอน1ครั้ง
24 ชั่วโมงค่ะ
อ๋อก็คือ 24ชั่วโมงเลย
ใช่ ก็คือหนูเข้า8 โมงครึ่งเมื่อวานแล้วก็ออกมา8 โมงเช้าวันนี้
1 24ชั่วโมงของเราอาจจะเป็น24ชั่วโมงที่เหนื่อยมากเลย24 ชั่วโมงที่ได้
4 ชั่วโมงที่ชิลๆค่ะ
อันเนี้ยก็ไม่รู้แล้วแต่คุณผู้ป่วยว่าจะมากันเยอะแค่ไหน
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำมา
เออใช่มันก็ไม่แน่แต่ว่าแอบได้ยินว่าเวลาที่คุณหมอเข้าเวรที่เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยช่วงเทศกาลช่วงอะไรคุณหมอก็จะกลัวเพราะว่าผู้ป่วยอาจจะเยอะ
ใช่
แต่ถ้าเป็นที่เนี่ยจะกลัวอากาศดีทำไมเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ที่นี่หนูจะกลัวอากาศดีเพราะว่าคนที่นี่เหมือนไม่ค่อยเจอแดดใช่ไหมคะอากาศดีๆมันหาน้อยเอ้ยมันหาได้ยากแล้วก็พอมีแดดอะทุกคนจะออกมาเล่นกันเด็กๆเนี้ยจะออกมาเล่นเล่นเทมโพลีนเล่นสเก็ตบอร์ด
หัวหลังข้างแตก
ใช่หัวหลังข้างแตกหรือไม่ก็หักกระดูกหักนู่นนี่หักอะไร
จบ อาก็จะเป็นเหตุให้มาโรงพยาบาล
ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าในขณะที่คนทั่วทั้งเยอรมันเนี่ยอาจจะรู้สึกแย่เวลาที่อากาศอึมครึมไม่ดีคุณหมอที่เข้าเวรอยู่อาจจะรู้สึกดีในวันนั้น
ใช่วันไหนฝนตกหนูก็อ๋อโอเควันนี้น่าจะดีนะเวรหนูเนี่ยน่าจะดีนะถ้าฝนมันตก <laughs> เพราะมีใครมาใช่ค่ะ
เพราะไม่มีใครมา โอเคแล้วอย่างวันนี้ก็คือวันอาทิตย์หลังจากที่อยู่24ชั่วโมงเราก็จะได้พัก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อยไปเข้างานใหม่
ใช่เข้ามาอันใหม่วันจันทร์พรุ่งนี้
โอ้ โอเคแต่ว่าวันนี้ได้พักผ่อนเต็มที่วันนี้ก็ยังไปทำอีกหลายอย่างเลยทั้งสอบใบขับขี่ทั้งนัดเจอเพื่อนบรันช์ใช้ชีวิ่ตอะไรแบบเนี้ยก็คือแล้วแต่คน
ใช่ ใช ใช่ค่ะ แล้วแต่คนใช่บางคนเขาอาจจะแบบอยากนอนพักอยากอยู่เฉยๆแต่ว่าหนูถ้าเกิดไม่ออกมาก็จะไม่มีวันให้ออกแล้วไง
เราก็ต้องใช้ชีวิตให้เต็มที่เพราะฉะนั้นส่งท้ายชวนทุกคนมาใช้ชีวิตไหม
ใช่อยู่ที่นี่นะคะทำงานด้วยใช้ชีวิตด้วยมาช่วยกันสนุกดีสนุกดี
สนุกดี ได้ข่าวว่าแพทย์และพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ขาดแคลนด้วย
ขาดแคลนมากทั้งหมอทั้งพยาบาลถ้าใครสนใจก็เรียนภาษาเยอรมันกับครูดาวนะคะแล้วก็
โอ๊ยขายของให้ด้วย
มาช่วยหารเวรกัน
มาช่วยหาร
<laughs> หารเวรกัน
มากันเยอะๆมาช่วยหารเวรกันวันนี้เราสองคนไปก่อนลาไปด้วยบรรยากาศจากร้านกาแฟพาคุณหมอออกจากเวรมาเติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวก็มีโอกาสยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปวันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะ Tschüss
ใช่ค่ะ ค่ะบ๊ายบาย
<laughs> วัน เด็กหัด vlog มือใหม่กันมากเลยนะพวกเธอธนนท์มาแล้วนนทนนท์ ทำอย่างไรปิดนนทนนท์ที่ <laughs> อยู่เยอรมันปลอมแล้วจ้า <laughs> integriert มาก
Weiter Richtung Westen auf Martinistraße, dann halbrechts abbiegen.
ลดเสียงนางด้วยนะเดี๋ยวตอนเราคุยนางพูดขึ้นมาเราจะตกใจ
กุญแจบ้านค่ะ
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่นี่มันกุญแจบ้านฉัน
คุณหมอ